สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า รถเก๋งหลักหมื่นนะครับสภาพน้องป้ายแดงเป็นยังไงนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับหน้าหมูนะฮะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก วี วี ที ไอ ไม่เคยติดแก๊สนะครับรถบ้านแท้ๆไม่เคยติดแก๊สนะฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมองข้างปรับไฟฟ้ามีจอ แอล ซี ดี นะครับแล้วก็มีกล้องนะฮะกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะฮะ นี่ครับตัวรถก็สวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับเพราะว่า ตำหนิริ้วรอยต่างๆรอยขูดขีดรอยซีดนะฮะพยายามเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ นี่ครับรถก็จะเงางามแบบนี้เลยนะฮะ ย้ำนะครับว่ารถบ้านแท้ๆไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวถังก็เดิมๆนะเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนขายนะครับ นี่นะเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ สีเงาวิบวับแบบนี้เลยนะ หลังคานะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองกันได้บ้างนะฮะ ต่อหนักรบกวนผ่านก่อนนะครับเพราะว่ารถเก็บงานเรียบร้อยนะครับแล้วก็รถค่อนข้างจะสวยนะคันนี้ผมบอกได้นะฮะว่าใหม่มากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ภายในสีเบจสภาพสวยกริบแบบนี้เลยนะฮะ ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูช้าๆชัดๆนะครับ ครับ อ่านี่นะแผงประตูสวยทุกบานนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานนะ นะครับเบาะสวยนะฮะ นะครับซอกตะเข็บก็ประมาณนี้ กระจกก็เป็นกระจกแท้ทุกบานนะครับนี่นะฮะ นะครับท่านใดหารถใช้งานแบบ ผมบอกได้เลยครับรถหลักหมื่นคันนี้นะสภาพเหมือนขับรถราคาหลักสองแสนนะครับการันตีได้เลยครับ นะครับ เบาะข้างหลังสวยนะสีเบจนะ ฝ้าเพดานนะครับสะอาดมากฮะ อ่าแล้วมาดูนี้นะครับ พรมนะพรมก็ยังสวยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งคนนั่งนะฮะนี่นะครับ เห็นไหมครับ รถสวยครับรถสวยได้สภาพนะฮะ นี่ครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับอ่าอันนี้เป็นระบบความปลอดภัยนะกุญแจลิกุญแจรหัสนะครับนี่นะ มีจอนะครับ นี่นะฮะ สวยงามครับสวยงามจริงๆฮะ เบาะคนขับนะครับมีตำหนินิดเดียวนะอ่าตรงนี้นะครับ นี่ครับมีแค่นี้นะครับตำหนิภายในนะนอกนั้นไม่มีตำหนิอะไรครับรถสีสันสวยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นแอร์เย็นนะครับช่วงล่างผมบอกเลยนะครับว่าแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆฮะยางสี่เส้นเฮียอาร์มจัดการเปลี่ยนเป็นเรียบร้อยนะครับเป็นยางดอกเต็มสี่เส้นนะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าดอกเต็มนะฮะ สี่เส้นนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับสารหล่อลื่นต่างๆสายพานเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะ ย้ำนะครับว่าเครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นแอร์เย็นครับรถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะ อ่านี่นะครับยางนะฮะยางที่สวยแบบนี้นะฮะดอกเต็มๆทั้งสี่เส้นนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูข้างในกันครับ กุญแจรีโมท ได้มาแค่ดอกเดียวนะครับ มาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะฮะ นี่ครับสตาร์ทเครื่องครั้งเดียวติดนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดแอร์นะ นะครับ เลขไมล์นะครับนี่นะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ไมล์จะขึ้นอีกนะครับเพราะว่าไออาร์มใช้งานตลอดนะฮะ มาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับเกจความร้อนใช้งานได้นะ ไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไฟ เอ บี เอส ไม่โชว์ไฟ Airbag ไม่โชว์นะ ไฟลูกเครื่องก็ไม่โชว์นะครับเนี่ยภายในมันจะสวยกริบแบบนี้เลยนะครับ ผมย้ำนะครับว่ารถสวยได้สภาพนะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เกินราคาแน่นอนนะ อารมณ์ขับขี่เหมือนขับรถหลักแสนเลยนะครับผมบอกได้แล้วการันตีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูในฝากระโปรงครับ ครับผมเครื่องก็จะนิ่งแบบนี้นะครับสารหล่อลื่นสายพงสายพานน้ำมันเกียร์ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะ เจ้าของเดิมก็ดูแลมาดีมากๆนะครับผมการันตีสภาพเลยนะคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับรถหลักหมื่นนะฮะอารมณ์เหมือนขับเหมือนขับรถหลักสองแสนนะ ครับ ตะโก่งตะเข็บก็ประมาณนี้นะ นะครับ สนใจยังไงก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปดนะโทรหาอาร์มได้ครับ ย้ำนะครับว่าเครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นแอร์เย็นนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับการันตีสภาพนะครับ ผมบอกได้เลยฮะราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา นี้ต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะ คันนี้ผมบอกได้แล้วว่าขับแล้วอารมณ์เหมือนขับรถหลักแสนนะครับไม่เหมือนรถหลักหมื่นนะสีสันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ซอกตะเข็บก็เดิมๆนะยางดอกดีสี่เส้นนะครับ ช่วงล่างแน่นสุดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าของทำมาเรียบร้อยพร้อมเปลี่ยนผ้าเบรกมาเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นท่านเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็พร้อมใช้พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับค่าส่ง ตามระยะนะครับตามเงื่อนไขที่กำหนดนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะโทรหาเฮียอาร์มได้ครับ สวัสดีครับผม